เอาล่ะ เอาล่ะ ทุกคนคงทราบกันดีใช่ไหมครับว่าผลน้ำแข็งเนี่ยถูกรีเมคขึ้นมาใน patch นี้นั่นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไปค้นพบมาหรือบางคนอาจจะค้นพบแล้วเนี่ยนั่นก็คือ skill C ของผลน้ำแข็ง skill C ของผลน้ำแข็ง เมื่อเรายิงไปที่ทะเลนะครับผมมันก็จะทำการแช่แข็งใช่ไหมครับ อ่ารวมถึงตื่นด้วย ใน patch ก่อนนะครับ แล้ว patch นี้ล่ะ มันยังแช่แข็งอยู่ไหมคำตอบคือไม่ครับ ผมจะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า มันไม่แช่แข็งทะเลแล้ว มา เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ Let's go เรามาเริ่มจากผลตื่นเลยก็แล้วกันนะครับผม skill C เข้าไปนะครับชึบ นี่เลยครับ จะสังเกตได้ว่าเท้าของผมจมนะครับ แสดงว่ามันไม่แช่แข็ง แต่ที่เห็นอยู่นะครับก็คือเป็น passive skill ของผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับนี่นะครับผม ทีนี้เรามาดูแบบไม่ตื่นกันก็แล้วกันนะครับผม มา skill C
Oh my God!
เอ้ย ยิง เอ้ยชึบนี่เลยครับ จะสังเกตได้ว่า นกเนี่ยมันทะลุนะครับผม มันทะลุทะเลเข้าไปเลยนะ มันไม่แช่แข็งนะ ถึงมันจะไม่แช่แข็ง แต่คุณก็นกอยู่ดีซับ